วันนี้เนี่ยเราด้านด้นเดินทางมาที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นถิ่นช้างใหญ่จริงๆนะ แต่ว่าเรามาที่อำเภอสนมแห่งนี้เป็นอำเภอที่ไม่ใช่ทางผ่านของทางไปอำเภอต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมาเราต้องตั้งใจมาจริง ๆ มาถึงที่นี่ด้วยคำว่ารำวงกงก้านะคะ เพราะคำว่านี้ล่ะค่ะเราเลยต้องมาแล้วก็มาหาคำตอบนะคะเพราะว่าเขาเป็นนวัตกรรม แล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างชมรมผู้สูงอายุ แล้วก็ทำออกมาจนกระทั่งได้รับรางวัลนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ร่วมกันดีกว่าว่ารำวงกงก้าเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ค่ะจัดตั้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2541 เพราะว่าเราอนุรักษ์ข้างสมองก็คือรำวงกงก้านะคะตอนนี้แต่ก่อนก็รำวงกงก้าเขา มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แต่รุ่นปู่ย่าตายายตั้งแต่พ.ศ. 2481 ตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ตอนนี้ก็พอมาถึงพ.ศ. 2497 ก็ยังมีการเล่นอยู่ ตอนนี้ต่อจากนั้นมาก็ลืมไม่มีใครเล่นไม่มีใครพูดถึงเพราะว่ามันจะมีพ.ศ. 2500 มันจะมีแต่พวกเครื่องดนตรีใหม่ๆหรือหนังอะไรมันก็ลืมไปตั้งนาน ตอนนี้ก็พอมีพระราชอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้มีการจัด ตั้งคลังสมองขึ้น เพราะว่าให้บุคคลต่างๆเข้าเฝ้าตอนนั้นอายุ 68 พรรษา ก็เลย ทุกจังหวัดทุกอำเภอก็เลยมีการจัดตั้งขึ้น ทางโรงพยาบาลสนมก็เลยให้จดคลังสมองเลยไปอนุรักษ์ ตอนนี้ก็เลยอนุรักษ์เอารำวงกงก้านี่แหละ
เอาละค่ะจากบรรยากาศที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คงจะสงสัยกันแล้วว่าเอ๊ะนั่นคือการแสดงอะไรทำไมมันทำให้เราคึกคักแล้วก็ทำให้เรารู้สึกถึงวัฒนธรรมแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆที่อยู่ที่นี่อำเภอสนมนั่นเองแต่ว่าคนที่จะมาให้คำตอบได้อยู่ข้างๆเจ๊จังแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะดิฉัน นางเพ็ญศรีชัยงามค่ะ
ค่ะแต่เมื่อสักครู่เห็นคุณแม่เป็นนางรำหนึ่งในนางรำด้วยคุณแม่คะ
อ๋อค่ะ
ได้ยินคำว่ากงก้าอันนี้คืออะไรรบกวนคุณแม่แนะนำนิดนึง
อ๋อ กงก้านี่คือคล้ายๆว่ามันเป็นภาษาลาวเรานี่แหละค่ะกงนี่คือลำเป็นวงก้านี่คือการแสดงออกนะคะค่ะแต่ตรงนี้ของเราว่ากล้าหาญกล้าในการแสดงออกแล้วการมารำต้องรำเป็นวงวงเป็นคู่ๆอย่างที่หนูเห็นเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
ใช่แต่ที่สำคัญเราเห็นการร่วมมือร่วมใจของชมรมผู้สูงอายุที่นี่ด้วยมีเยอะไหมคะที่นี่ค่ะชมรมผู้สูง
ค่ะ อ๋อชมรมผู้สูงอายุมันไม่รู้ตรงนี้มี122คนนะคะ
122 คน
ค่ะแต่เรามีเครือข่ายนะคะก็เครือข่ายที่มาทั้งอำเภอนี่แหละเพราะว่าเราทำเราไม่ได้ทำคนเดียวเราก็อย่างแม่ก็เป็นผู้ที่อย่างโรงพยาบาลว่าให้เป็นคณะกรรมการพัฒนาใช่ไหมคะก็เลยจะเผยแพร่ไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นเครือข่ายเราไปทั้งหมดค่ะที่เห็นนี่แหละค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็เห็นมีการบูรณาการร่วมกันคือไม่ใช่แค่สูงอายุอย่างเดียวเห็นมีน้องๆหนูๆด้วย
ค่ะอ๋อ อันนี้เราพอดีโรงทางนี้เราเทศบาลกับโรงพยาบาลเรามาเดี๋ยวนี้เขาให้ทำศูนย์สามวัยไงคะ ศูนย์สามวัยมันจะมีผู้สูงอายุแล้วก็คุณแม่แล้วก็เด็กเราก็เลยได้ทั้งหมดเลยค่ะเราก็มาพัฒนาสู่สามวัยแล้วนะคะ
ใช่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเห็นด้านในเนี่ยโอ้โหรางวัลเนี่ยมาแบบว่าทุกหลากหลายสาขากันเลยทีเดียวนะคะเป็นรางวัลที่แห่งความภาคภูมิใจจริงๆคุณแม่คะแล้วอย่างนี้เนี่ยเรามีโครงการไหมคะว่าเอ๊ะทุกเดือนเนี่ยเราต้องมาทำอย่างนี้หรือว่าทุกสัปดาห์เราต้องมา
สู่สามวัยค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อเราก็มากันค่ะแต่ว่าคนแก่ผู้สูงอายุนี่นะแกจะมาร่วมกันอยู่ประจำเลยค่ะมาแล้วมานั่งคิดนั่งคุยนั่งนอนด้วยกันเสร็จแล้วคิดขึ้นมาคิดเพลงใหม่ๆขึ้นมาเพื่อมาสู่กันเสร็จแล้วก็ลองฝึกลองซ้อมลองออกท่า
อ๋อแสดงว่าเพลงที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี่คือต้องมีการซ้อมด้วย
ซ้อมก็คิดท่านะคะคิดท่าใหม่
อ๋อแต่ว่าเห็นมีท่าเห็นมีท่า
ทำไงจะสู่การออกกำลัง ค่ะ ค่ะนั่นแหละนั่นแหละแต่ก่อนกงก้าแต่ก่อนมันก็จะกงก้าอินเนอร์ไนแล้วก็ลำไปต่างคนต่างลำแล้วก็เหมือนกับรำเพลงอื่นก็ต่างคนต่างลำแล้วแต่ของเราเราจะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอันเดียวกันค่ะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แบบดึงดูดใจผู้ชมเพราะว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเนี่ยบางครั้งเราเต้นๆอยู่เรามารวมท่าเดียวกันอย่างทุกคนเนี่ยถามหน่อยว่าคือจิตอาสาล้วนๆเลยไม่ได้มีแบบว่าค่าจ้างค่าลงค่าแรงที่จะต้องเรียกมา
มันก็เป็นนวัตกรรม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ จิตอาสาเข้ามา ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะก็ไม่มาใครมาก็ได้ใครไม่มาก็ช่างแล้วแต่ว่าคุณอยากเข้ามาเยอะแยะแค่นั้นเองแต่พอเข้ามาเราก็บอกว่ามานะมาได้นะเรามาซ้อมกับเราได้รำกับเราได้
ไม่มี ค่ะ
อะไรกันแล้วแต่เวลาปลายไปเราจะไม่มีรถไปเพราะว่ามันต้องใช้คนน้อยต้องถ้าจะไปแบบนั้นเราไม่มีค่ารถนะคะ
แต่ว่าก็ได้รับความสนับสนุน
ความสนับสนุนจากเทศบาล
อ๋อจากเทศบาลเป็นหลักใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะฉะนั้น อย่างไปได้มากก็ประมาณแค่30คนรถการกล้วยนะคะที่จะไป แต่ถ้ากว่านั้นไม่ได้เขาก็ยอมรับเพราะเขาก็อยากมาร่วมกับเราเขาก็มีความสุขอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะนี่นะคะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ต้องถามหน่อยว่าคิวการแสดงนี่เต็มไหมคะต่อเดือนเนี่ย
คิวการแสดงก็
หรือว่ามาเรื่อย
ส่วนมากเราจะไม่ค่อยไปนี่ดอกค่ะไปเอกชนนะเราไม่ไปเราจะไปหน่วยราชการ
ๆต้องเป็นอะไรที่การกุศลโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ การกุศลค่ะ
ไปด้วยใจใช่ไหมคะ
ค่ะไปด้วยใจค่ะถ้าไปแบบนั้นเราต้องหารถหาราไปเองแต่ถ้าเพื่อสาธารณประโยชน์ที่เขาเชิญมาเขาก็จะหารถมาให้เรา
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเขาจะติดต่อมาทางเทศบาลนี้เราก็ไปได้
แต่คุณแม่ถ้าเห็นอย่างลำที่เราเห็นเมื่อสักครู่จริงๆเนี่ยมีความกำหนดความยาวไว้ไหมคะว่าจะต้องกี่นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเราไม่ได้คือเราไม่ได้กำหนดนะคะแต่ละเพลงเราไม่ได้กำหนดเพียงแต่ว่า นักร้องเขาก็จะดูเวลาว่าเขาให้เท่าไหร่ถ้าเราอยากได้เพลงเยอะๆเราก็ร้องรอบสองรอบอะไรไปอย่างนี้นะคะเพลงหนึ่งรอบหนึ่งหรือสองรอบอย่างที่หนูเห็นนะคะแต่ว่าถ้าเพลงไหนที่เขาชอบมากๆเช่นกงก้า คาลิปโซอะไรเราก็เอายาวๆไปหน่อยให้เขาสนุกสนานอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณแม่แล้วในอนาคตเนี่ยคิดไว้ไหมว่าเราจะต่อยอดไปทำอะไรอีกหลังจากที่กงก้าเนี่ยถือว่าสำเร็จแล้ว
กงก้าสำเร็จ
นะคะได้รับความคือหลายๆคนรู้จักแล้วก็ได้รับการยอมรับด้วยของที่อำเภอสนมแต่ว่าในอนาคตอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็เราจะเน้นไปถึงอาชีพให้เขาค่ะอยากให้มีอาชีพเยอะๆโดยเราหางบประมาณมาสนับสนุนอย่างแม่เป็นประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีใช่ไหมคะแม่ก็พยายามที่ว่านำเสนอว่าเรามีงบประมาณนะให้เข้ากลุ่มกันจะทำอันนั้นอันนี้ไหมมาเสนอนะคะเพื่อพัฒนาอาชีพอย่างอาชีพของแกก็มีอยู่แล้วนะคะแกก็เก่งมากแต่ละคนเก่งแต่ว่าอยากได้เสริมนะคะก็เอาไหมเช่นทอผ้าเอาเงินไหมอย่างเขามีค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็ขออย่างมาทอผ้าไหมเขาก็ขอกองทุน ไปทำโครงการเข้าไปอย่างนี้นะคะ
ค่ะเอาล่ะวันนี้นะคะเราก็คงได้รับทราบกันแล้วว่าในส่วนของกงก้ามันคืออะไรแล้วก็ที่สำคัญคือด้วยใจจริงๆมากันด้วยใจจริงๆต้องขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะคะ
ด้วยใจ ดีค่ะ